ดูให้ดีๆ นะ นี่คือเพชรมูลค่า หกสิบแปด ล้านเหรียญ ชื่อโอเชียนฮาร์ทแต่ถูกทิ้งลงทะเล มีความตื่นทอง เพชรที่มีค่านี้กำลังถูกกอบกู้ พวกเขาพบตำแหน่งของเรือไททานิกที่จม ตู้เซฟขึ้นสนิมปรากฏขึ้น พวกเขากู้มันขึ้นฝั่งได้สำเร็จ ทุกคนมีความสุขมาก เพราะมีโอกาสที่จะมีเพชรอยู่ในนั้น แต่เมื่อพวกเขาเปิดตู้เซฟ ภายในมีเงินเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และอัลบั้มไม่มีเพชรเลย
就没有那颗钻石。
แต่เมื่อพนักงานล้างอัลบั้มของแจ็คดูภาพวาดที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดี ผู้หญิงสวมเพชรที่คอของเธอ พวกเขาไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ สถานีโทรทัศน์ได้รายงานข่าวอย่างรวดเร็ว วันถัดมา หญิงชราคนหนึ่ง ถูกนำตัวมายังที่เกิดเหตุด้วยเฮลิคอปเตอร์ เป็นเวลายาวนานถึง แปดสิบสี่ ปี คุณยายผ่านภาพบนอุปกรณ์ เห็นซากเรืออีกครั้งในทะเล ตอนนี้ อารมณ์ท่วมท้นบนใบหน้าของเธอ หญิงชราน้ำตาซึม ทรุดตัวลงทันที เธอคิดอยู่นานก่อนที่จะตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องของเธอให้ทุกคนฟังในปีนั้น มันเป็นเช้าที่สดใส เรือที่เรียกว่าไททานิกกำลังจะเริ่มการเดินทางครั้งแรก ในเวลานั้นมันเป็นเรือโดยสารที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง สองพัน คน โรสในตอนนั้นยังเป็นสาวยังสวยอยู่เลย เธอกำลังจะก้าวขึ้นเรือที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอ ณ ตอนนี้ในร้านเหล้าเล็กๆ มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อแจ็คนำเงินออมทั้งหมดของเขาไป เดิมพันหนึ่งเกม ชนะได้รับตั๋วขึ้นเรือพวกเขารีบขึ้นเรือด้วยความคึกคะนอง ใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เพราะเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยม ครอบครัวและคนแปลกหน้าบนท่าเรือ ทุกคนต่างโบกมือลาพวกเขา การเดินทางได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ โรสเป็นลูกสาวของครอบครัวที่ร่ำรวย แม้ว่าภายนอกจะรุ่งโรจน์ แต่ชีวิตของเธอไม่ได้เป็นของเธอ เพื่อผลประโยชน์ของครอบครัว ได้จับคู่ให้เธอกับคนที่เธอไม่รัก ส่วนแจ็คของเรากลับตรงกันข้ามกับเธอโดยสิ้นเชิง เขาเกิดมายากจน รวมเงินออมทั้งหมดของเขาน้อยกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ โชคดีที่เขามีทักษะ สามารถนำมาใช้เพื่อความอยู่รอด นั่นคือการภาพวาด บังเอิญ เขามองไปเห็นโรสในพริบตาเดียว เขาก็ตกหลุมรักโรส ตอนกลางคืน ในหัวของแจ็คมีแต่ภาพของโรส ทันใดนั้นก็มีเงาผ่านเขาไป กลายเป็นโรสที่เขาเพ้อทั้งกลางวันและกลางคืน กลายเป็นว่าโรสทนไม่ได้ที่ครอบครัวจะจัดการชีวิตของเธอ เธอต้องการที่จะจบชีวิตของเธอ ให้มันจบจบ ไป ช่วงจังหวะแห่งความเป็นความตาย แจ็คหยุดเธอไว้ หลังจากเกลี้ยกล่อมอยู่พักใหญ่ ในที่สุดก็เรียกโรสกลับมาได้ เซลดอนเพื่อตอบแทนแจ็คที่ช่วยโรสไว้ เขาชวนแจ็คไปทานอาหารเย็นเพื่อเอาใจโรส เขามอบเพชรหัวใจมหาสมุทรให้เธอ แต่สิ่งนี้ไม่อาจทำให้โรสหวั่นไหว วันต่อมา โรสก็เริ่มที่จะตามหาแจ็คเพื่อขอบคุณเขา แต่แจ็คเป็นคนอิสระ ทำให้โรสงงเล็กน้อย ไม่นานพวกเขาก็ทะเลาะกัน โรสคิดว่าเขาเป็นคนไม่รู้อะไร แต่เมื่อเธอเห็นอัลบั้มของแจ็คทุกหน้าเป็นแบบคลาสสิก บางทีชายหนุ่มคนนี้อาจมีความฝันจริงๆ ยิ่งคุยกันยิ่งชอบใจ นั่งคุยกันจนพระอาทิตย์ตก ในมื้อค่ำ แจ็คมาถึงตามนัดหมาย เผชิญหน้ากับคนชั้นสูงกลุ่มนี้ เขาไม่กลัวเลยสักนิด แม้ว่าพวกเขาจะเยาะเย้ยแจ็คทุกชั่วโมงก็ตาม แต่แจ็คเป็นคนสบายๆ ทำให้คนเหล่านี้รักเขา ก่อนกลับ เขายังให้กระดาษแผ่นหนึ่งกับโรส ข้างบนเขียนว่าเจอกันที่หอนาฬิกา ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มออกเดทครั้งแรก ดื่มเบียร์เต้นรำกันอย่างมีความสุข เต้นรำเต้นรำอย่างมีความสุข โรสรู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่สายตาพร่ามัวของพวกเขาก็ถูกพ่อบ้านมาเห็นเข้า บนโต๊ะอาหารเซลดอนถามโรสเมื่อคืนไม่กลับห้องทั้งคืนเหรอเธอปฏิเสธเขาก็โกรธทันทีเพราะหญิงสาวตรงหน้าคือคู่หมั้นของเขาและคนใช้ของเขาบอกเขาว่าเมื่อคืนโรสอยู่กับแจ็คเขาเหมือนโดนค้อนมาทุบหัวและแม่ก็ย้ำเตือนหลายครั้งไม่อนุญาตให้เธอไปไหนมาไหนกับแจ็คเพราะเธอสามารถแต่งงานแค่กับเซลดอนเท่านั้นถึงจะสามารถช่วยครอบครัวของเธอได้แม่ก็เอาแต่พูดคติธรรมขังโรสไว้ในกรอบอีกครั้งที่จุดนัดพบแจ็คไม่เห็นโรสแต่คนที่มาคือพ่อบ้านเขาแสดงท่าทีอย่างชัดเจนโรสไม่สามารถพบคุณได้อีกพวกเขาทั้งสองมาจากคนละชั้นที่แตกต่างกันแล้วคนสองคนที่รักกันก็เจอกันไม่ได้แม้แต่อำนาจหรือมนุษย์สร้างขึ้นก็ไม่ควรขัดขวางพวกเขาแจ็คแอบมาโรสอย่างเงียบๆแต่โรสบอกเขาว่าเธอกำลังจะแต่งงานกับเซลดอนหวังว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะจบลงที่นี่แต่แจ็คไม่ยอมแพ้เขาหวังว่าโรสจะสามารถใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเองได้หลังจากการสนทนาโรสนึกถึงสิ่งที่แจ็คพูดจนกระทั่งเธอเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆข้างๆเธอโดนแม่บังคับทำโน่นทำนี่เธอดูเหมือนจะเห็นตัวเองเธอจึงไปหาแจ็คจากนั้นฉากที่คลาสสิกที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ก็ปรากฏขึ้นทั้งสองคนยืนอยู่ด้วยกันบนหัวเรือกางแขนณตอนนี้ดูเหมือนโรสจะมีอิสระและก็เป็นเวลาเดียวกันที่พวกเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้หลังจากกลับมาที่ห้องโรสขอให้เขาวาดภาพให้เธอนอกจากนี้ยังเป็นศิลปะการวาดภาพคนช่วงเวลาที่สวยงามนี้กลับโดนพ่อบ้านมาขัดจังหวะในเวลานี้โรสถูกความรักบังตาตอนนี้เธอแค่อยากอยู่กับแจ็คไม่มีใครหยุดพวกเขาได้พ่อบ้านก็ไม่หยุดไล่ตามพวกเขาไม่สนใจวิ่งหนีไปแม้กระทั่งผ่านห้องหม้อไอน้ำเดินเล่นที่นี่พวกเขามีความสุขมากจากนั้นพวกเขาก็ไปที่โกดังอีกครั้งมาเจอรถคันหนึ่งทั้งสองคนอยู่ในรถพูดคุยกันด้วยสถานการณ์บรรยากาศเช่นนี้และยังมีสาวสวยด้วยแม้แต่ทะเลแห่งอัลกอริทึมก็ไม่สามารถหยุดมันได้ฉากต่อไปไม่จำเป็นต้องอธิบายเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจว่าเกิดอะไรหลังจากนั้นคนรับใช้สองคนมาที่นี่แต่ช้าไปหนึ่งก้าวพวกเขาหนีไปกันแล้วลูกเรือสองเอาคนสนใจพวกเขามาสวีทกันแต่พวกเขาไม่สังเกตเห็นอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามาเมื่อพวกเขาค้นพบภูเขาน้ำแข็งอยู่ตรงหน้าพวกเขาก็รีบส่งเสียงเตือนลูกเรือหมุนหางเสืออย่างบ้าคลั่งลูกเรือในห้องเครื่องก็ได้รับข่าวเช่นกันพวกเขารีบปิดหม้อไอน้ำแล้วพยายามถอยหลังแต่ถึงอย่างนั้นเรือยังคงชนภูเขาน้ำแข็งห้องโดยสารเริ่มร้าวคนงานด้านล่างจมอยู่ใต้น้ำทันทีกัปตันสามารถปิดฟักเท่านั้นคนงานหมดโอกาสที่จะหลบหนีสิ่งที่พวกเขารอคอยคือความตายครู่ต่อมาน้ำทะเลท่วมห้องโดยสารชั้นสามแต่โรสและแจ็คก็ถูกพ่อบ้านจับได้เช่นกันเซลดอนบอกว่าสร้อยคอของเขาหายขอตรวจค้นตัวของแจ็คเจอเพชรในกระเป๋าของแจ็คจริงๆแน่นอนว่าพวกเขาเป็นคนจัดการเองทั้งหมดจุดประสงค์เพื่อแยกพวกเขาสองคนออกจากกันแจ็คถูกนำตัวไปที่ห้องขังเหลืออีกไม่ถึงสองชั่วโมงเรือไททานิกกำลังจะจมภายในเวลาไม่ถึงสิบ นาทีอุโมงค์เก็บสินค้า ห้องหม้อไอน้ำทั้งหมดจมอยู่ในทะเลช่างต่อเรือไม่อยากจะเชื่อเขายังคงคิดว่าเรือ Titanic จะไม่มีวันจมหลังจากนั้นทุกคนก็ใส่เสื้อชูชีพแต่พวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้กัปตันเตรียมเรือชูชีพไว้ให้พร้อมเด็กและสตรีจะได้สิทธิ์ในการขึ้นเรือก่อนแต่ผู้โดยสารชั้นสองและชั้นสามพวกเขาทั้งหมดถูกล็อกอยู่ข้างในนี่คือการทดสอบของมนุษย์เพราะเรือชูชีพสำรองสามารถบรรทุกคนได้เพียงครึ่งเดียวและอีกครึ่งหนึ่งแค่ต้องรอให้ตายโรสและทิ้งโอกาสที่จะขึ้นเรือชูชีพเธออยากกลับไปหาแจ็คแต่ในเวลานี้ห้องของแจ็คปกคลุมด้วยน้ำทะเลพ่อบ้านก่อนออกไปจงใจเอากุญแจออกไปด้วยแจ็คได้แต่รอให้ตายโรสมาถึงชั้นสามเธอกระวนกระวายที่จะตามหาแจ็คแจ็คได้ยินเสียงร้องของเธอเขาก็ร้องตอบอย่างรวดเร็วโรสหาเขาได้เจอแต่แขนโดนล็อกอยู่กุญแจพ่อบ้านก็เอาไปด้วยเจอขวานจัดการกุญแจมือได้สำเร็จพวกเขารีบออกไปน้ำทะเลอยู่ระดับครึ่งหนึ่งของคนโชคดีที่พวกเขาวิ่งออกไปทางอื่นได้สำเร็จแต่ยังคงถูกขังอยู่ในชั้นสองพวกเขาเสี่ยงชีวิตเพื่อพังประตูพังประตูเหล็กลงผู้โดยสารบนเรือเผชิญหน้ากับความตายพวกเขาไม่สนใจเซลดอนใช้เงินเพื่อซื้อที่ว่างเขาใช้โอกาสนี้หลบหนีปล่อยให้โรสโกหกว่าเขากับแจ็คจะลงเรือลำอื่นแต่โรสมองตาแจ็คก็เห็นถึงการบอกลาทันใดนั้นเธอก็นึกได้ว่าเซลดอนไม่ยอมให้เขาขึ้นเรือแน่ๆโรสกระโดดออกจากเรืออย่างกล้าหาญเธอรีบไปหาแจ็คบางทีนี่อาจเป็นพลังแห่งความรักพวกเขาไม่สามารถจัดการกับชีวิตหรือความตายเซลดอนเมื่อเห็นฉากนี้หัวใจของเขาแตกสลายเขาคว้าปืนจากพ่อบ้านแล้วยิงตรงไปที่แจ็คพวกเขาทำได้เพียงวิ่งลงมาเซลดอนยังคงวิ่งไล่ตามมาเขาเสียสติไปแล้วแม้ว่าพวกเขาจะพยายามหลบหนีแต่ถูกน้ำทะเลขังอยู่เบื้องล่างตายแน่มีประตูเหล็กอยู่ด้านหน้าตอนนี้ไม่มีทางไปโชคดีที่มีลูกเรือผ่านมาอีกหนึ่ง คนเขาหยิบกุญแจออกมาเปิดประตูแต่เพราะความกลัวมากเกินไปกุญแจตกลงไปในน้ำลูกเรือหันหลังวิ่งหนีโชคดีที่แจ็คได้กุญแจพวกเขาเปิดประตูเหล็กได้สำเร็จหนีรอดออกมาได้ผู้โดยสารไม่สามารถควบคุมได้กัปตันชักปืนออกมายิงผู้โดยสารใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังจากนั้นเขาก็ยิงตัวเองและปลิดชีวิตตัวเองเห็นเรือกำลังจะจมกัปตันก็ไม่คิดจะหนีเขาขังตัวเองอยู่ในห้องควบคุมความหวังสุดท้ายคือตายที่นี่ไม่นานปลายอีกด้านของเรือจมลงทะเลจนหมดผู้คนนับไม่ถ้วนวิ่งขึ้นไปด้านบนเรือยังคงจมลงอย่างมากสุดอีก สองถึงสาม นาทีจะจมลงอย่างสมบูรณ์ผู้คนกระโดดจากด้านบนลงสู่ทะเลวินาทีต่อมาไฟก็ถูกตัดทะเลทั้งหมดอยู่ในความมืดตัวเรือก็เริ่มแตกจนถึงตอนที่มันจมโรสและแจ็คโชคดีที่รอดมาได้พวกเขาเจอไม้กระดานแต่มันสามารถรับน้ำหนักคนเพียงคนเดียวได้แจ็คได้แต่อยู่ในทะเลน้ำทะเลเย็นเป็นน้ำแข็งไม่รู้ว่าเขาจะทนได้นานแค่ไหนคนรวยจากไกลๆทำได้แค่ดูทั้งหมดนี้อย่างเงียบ ฮ่าฮ่าไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยด้วยคำปลอบใจของแจ็คโรสค่อยๆหลับไปเมื่อเธอตื่นมามองไปที่แจ็คอีกครั้งแจ็คก็จากเธอไปตลอดกาลแล้วมีความรักอยู่ในหัวใจอาจจะทั้งชีวิตนี้ทั้งหมดอาจทำได้แค่คิดถึงอยู่ในใจในที่สุดโรสก็ได้รับการช่วยเหลือได้สำเร็จ
我不想动手，你松开的左手，你爱的放纵，我还不会听过。
我输了，累了，但你再也不回头。那些你冒险的梦，我陪你去过。